นี่คือการ
ใช่ไม่ใช่
ไฮไลท์หน้านะคะ
ใช่เป็น
เดี๋ยว
ไฮไลท์หน้าเพื่อให้หน้าดูผ่องแล้วก็ใสนะคะ เป็นผู้ชายมีหนวด
ดูอย่างเล็บฉันสิ เป็นไง
ดูอย่างเล็บนะคะ
ดูอย่างเล็บฉันสินี่
โอเค
ฝีมือเดียวกันฝีมือเดียวกัน
ฝีมือช่างคนเดียวกัน
กุยเหมือนกันเลย
สูงไปนิดนึงนะคะ
จะเกิดหัวแล้ว
เออทาโอ้โหไปบ้านคุณเลย
ไดไอ เราต้องมีไดไอด้วยนะคะ
เฮ้ย
ไปไหมพี่บีไปไหม
ไฮไลท์ดั้ง
น้องตาลไหมน้องตาลไหม
ไฮไลท์ดั้งด้วยนะคะ
โอ้ยดังกว่าพี่ยู
เอาเหรอ โอเค
พูดอย่าว่า
อย่าเถียงกันค่ะอย่าเถียงกันนะคะ
เอาบกวอมไหม
พี่บอก
มึงโง่เลย
หลับตาค่ะหลับตา
หลับตานะคะ
ยิ้มค่ะยิ้ม
ยิ้ม
เชี่ยวเหลียงจัง
เดี๋ยวไอ้ยังวะที่ชุ่ม
ลิฟ
โอ้ยบ้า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 
ลิฟพี่
เดี๋ยวพี่ไปเลียแตดคืนนี้
แล้วกูเสียไปยิ้มให้มันอีกนะ